สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีคีมนะครับ แล้วก็ ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับผม อันนี้ก็ถาดรองน้ำมันเครื่องครับผม แล้วก็น้ำมันเครื่องของเรานะครับผม ขั้นตอนแรกก็ คลายน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องด้านล่างก่อนนะครับ พอน้ำมันเครื่องเก่าออกหมดแล้วเราก็ขันน็อตกลับนะครับ ขันตึงมือก็พอนะครับผม ไม่ต้องแน่นมากครับ แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องใหม่ลงไปเลยนะครับผม แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม